โอ้ยทำไมเธอหล่อจังเลย เอาน้องวาสนาไหม พี่โบ้จะเอาน้องวาสนาไหม ไม่เอา เหรอ คุณวิวไปไหนคะ
ของให้คุณแดงค่ะ
อ๋อ ไหน ไหนพี่โบ้อยู่ไหน พี่โบ้กินข้าวหรือยัง พี่ว่ามีอาหารกินหรือยังลูก พี่จอนอยู่ไหน พี่จอนจอน
มาหาเขาแม่เขากัดก่อนกู
เออก็สิมาจอบเขาหั่นตัว
มากัดเขาเลยได้ไหมเขากัด แต่ก็ว่าสูบจอยมันจะมาหุ่นหน่อยๆหอม
เออผอมๆแต่ว่าแข็งแรงเด้เพิ่นตุ้ยเด้บัดนี้
แต่ว่าอ้วนแน่นออกว่ะ
เออแล่นบ่ออกอันนี้สิเป็นลมสิช็อกก่อน โอ้ย โอ้ย ว้าว <laughs> พี่บก
ทำกุญแจเขาหาย
ไปเปิดให้เล่าในล่ะ
กุญแจไขตู้ที่ทำหายหมดเลย
เอา
<laughs>
ไหนไหนล่ะตรงนี้
เดี๋ยว กำลังหาอยู่เนี่ย
เขาจะช่วยไหมคะ
ไม่เป็นไร
หลงลืม หนูก็เหมือนกันแหละคุณบิวเอ้ยรู้ลืมทุกวัน
แล้วบางทีนี่นะวันนี้ทำหายแต่บางทีเนี่ยกุญแจไปใครก็ทั้งห้ากุญแจที่อยู่ไว้แถวนั้นอ่ะ
<laughs> บางทีหนูก็ไปไว้อยู่ในตู้เย็นน่ะ หรือว่าอยู่ในถังขยะเนี่ย
พี่ก็ไว้แถวนั้นอ่ะ
<laughs>
บางทีไอ้เด็กก็เก็บมาให้
เออ เป็นเหมือนกันล่ะค่ะ
โอ้ยอะไรกันนักกันหนาวะ
เออ ตามกาลเวลา อันนั้นกินตำบักหุ่งนี่ต้องร้อนๆเนาะแม่มเนาะ
น่ะ ตอนนั้นที่บ้านกันแล้วแต่ลูกเลย
ผู้เฒ่าหลาย น่าก็เว้าปลอบใจเลา ก็เลย โอ้โฮ พี่โบ้ ทำไมจะไปแล้ว พี่โบ้ไม่เอาน้องเลยเหรอลูก ดู
กุ้ง
เว้ย โอ้แนมหาว่าเขาสิมาบ่ จะได้ผิดกัน
ไม่ใช่ว่ากูมาอะไรสิว่าอะไรเนาะ
เออ พี่โบ้
เนี่ยหาเขา
โอ้ย แล้วก็ไปหาอันบักโตมันอยู่ไสล่ะบักโต แม่มันไปขายเลขบ่
เออ มันหยุดได้สิกูหัวเบื่อสิได้กินหัวตายบอกกัน
อืม
ที่กูเขาลงไปแล้วไม่ได้ไปกิน
สิไปจั่งใดล่ะไผล่ะสิเบิ่ง
ดูใครอ่ะ
อืม
ต้องเขาไปหนึ่ง
ให้เพิ่นเซาก่อน บ่สายดอก
แล้วตอนนั้นช่วยจังไหนนะ
อืม
จริงๆขนาดนั้น
พี่โบ้ เดี๋ยวลาวสิย่างมา ลาวสิย่างมาแล้วลาวสิเอาของลาวไปบ่ ถ้าเบิ่งเด้อ อย่าปากเด้อ
น้ำขึ้นหา
เออ
ไม่เอาน้ำขึ้นหา
ฮะ มันอันกินหญ้าเด้
อยากกินหญ้า
เออ กินหญ้าแล้วมันก็จะแบบอันนั้น
เจอแล้ว
เจอยัง เจอแล้ว
ไม่ได้เจอหรอก นี่มาเอาคีย์การ์ดขึ้นตึกนี้
<laughs> เอ้ย เออ ใครลูก บี ไหน อยู่ตารางนี่ก็เย็นไปอีกแบบนึง
เย็น หลายคนดิ้นนะ
ตะกี้น้ามักมานั่งอยู่นี่แหละ แต่วันนี้ยุ่ง
น่า ไปกันเด้อ ไปหาหนูกันเด้อ
จ้ะ จ้ะ
หายไป
เดี๋ยวอันคุยกัน เดี๋ยวหากินซี้นเบิด เฮาค่อยไปซื้อใหม่
อุ้ย อีกคนเดียวสองคน แล้วสองคนมือกันเจ้า แม่ ว่าเขาตำหู
พี่โบ้จะไปไหน งั้นไปดูพี่โบ้สิ มาให้ดูพี่โบ้สิ พี่โบ้ พี่โบ้จะไปไหนลูก ฮะ ลูกจะไปไหน โอ้ย ดู ดูสิ พี่โบ้จะขึ้นบ้านหรือยัง ฮะ เอาน้องเหรอ นี่ไงน้องวาสนา อุ้ย ฉันยืมทองเธอหน่อยได้ไหมพี่โบ้ ยืมไม่ได้ โอ้ย ดู ฉันยืมทองเธอไปจำหน่อยได้ไหม ทองยิ่งแพงอยู่เลย ดู ว้าว <laughs> เอ้ย พี่โบเอ๋ย ดูพุงเธอสิ <laughs> เอ้ย กินดีอยู่ดี ก็เลยหลงทางกลับบ้านแล้วใช่ไหม อะ พี่โบคนหล่อ ไปอยู่กับน้องวาสนาไหม อยู่ข้างบนน่ะ ไปไหม ไม่ไป เหรอ โอ้ย ทำไมเธอ ปุ้ยมุ้ยแบบนี้ พี่โบใจดีขนาดนี้ วาสนาลูก โอ้โหโอ้โห ไหนฉันดูที่ใครกัดหนูนี่ ทำไมเป็นแผลนี่ ฮะ พี่จอนกัดเหรอ โบ้ ห้ามงับ ห้ามงับแม่นะดู ฮะ เจ้าอะไร โอ้ให้เกา อ่ะเกาก็เกาอ่ะ ให้มาให้นะเกาให้ใช่ไหมห้ามงับนะเกาให้แล้วนี่ ฮะ จะให้งับไหม ไม่ให้งับใช่ไหม อืมฉันข้ามเธอหน่อยนะ <laughs> อืมไปเข้าบ้านไปฝนตกแล้วไป เข้าบ้านไปลูกไป บอกเข้าบ้าน ไม่เอา เอาดูมัน ดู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  ดูดูดู <laughs> เน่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 กลัว เออไปเข้าบ้านไปลูกไป ไป พี่บอกเข้าบ้านนะลูกนะ เออเก่งจังเลย พี่โบเก่งจังเลย บีพี่โบขึ้นบ้านแล้วลูก ป่านเราขึ้นบ้านเหมือนกันฝนตกนะลูกเนาะ เดี๋ยวแม่ล้างมือก่อน อุ้ย ฝนตกขึ้นบ้านนะลูกเนาะ